สวัสดีค่ะดูข่าวกีฬาคืนนี้ค่ะเริ่มข่าวแรกดูผลการประชุมเตรียมความพร้อมของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะในส่วนของฝ่ายเทคนิคกับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมที่บ้านเราจะเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะล่าสุดนะคะที่ประชุมก็เคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งในส่วนของสนามฝึกซ้อมแล้วก็สนามแข่งขันต่างๆนะคะถือว่าพร้อมแล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่ากีฬาวอลเลย์บอลนะคะรอไปเชียร์กันได้ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ นายประชุมบุญเทียมรองผู้ว่าการฝ่ายยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคกีฬาการแข่งขัน Asian Indoor and Martial Arts Games ครั้งที่ หก ที่ไทยเราเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะคะก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมค่ะในส่วนของคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคกีฬาที่อาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากค่ะ ก็มีบรรดาผู้แทนของสมาคมกีฬาต่างๆนะคะก็เนี่ยค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยที่ประชุมได้มีการร่วมกันหารือหลายวาระค่ะแล้วก็บางส่วนได้ข้อสรุปแล้วนะคะอย่างในส่วนของสนามแข่งขันและสนามฝึกซ้อมแต่ละชนิดกีฬาตอนนี้ลงตัวแล้วเหลือเพียงแค่ปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามจะเริ่มเดือนหน้าเป็นต้นไปค่ะจากนั้นก็จะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์แข่งขันให้ได้มาตรฐานสากลโดยสนามแข่งขันจะต้องสอดคล้องกับโรงแรมที่พักของนักกีฬาด้วยนะคะเพื่อเป็นการลดภาระด้านการขนส่งค่ะและสนามแข่งขันบางกีฬาเตรียมไว้รองรับ สอง รายการใหญ่เลยนะคะหลังจากจบ Asian Indoor and Martial Arts Games แล้วก็ปีหน้าบ้านเราจะเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ด้วยก็จะเตรียมจัดการแข่งขัน สอง รายการต่อเนื่องเลยค่ะอย่างกีฬาวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิงจะใช้ของเอกชนนะคะสนามที่เดอะมอลล์บางกะปิเป็นสังเวียนแข่งขันทั้งสองมหกรรมกีฬาเลย สำหรับ Asian Indoor and Martial Arts Games ครั้งที่ หก จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรีโดยจัดชิงชัยทั้งหมด สามสิบหก ชนิดกีฬาและ สอง กีฬาสาธิตค่ะ